ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทดลองใช้พี่ Sasunoo นะครับ ตีบอสนะครับ เล่น combo กับน้อง จะเรียกว่าน้องดีไหม พี่บินะครับ พี่บินะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า damage ของพี่แกเนี่ยจะจัดจ้านขนาดไหนนะครับ ผมขอเล็งไว้อย่างนี้เลยนะปล่อย auto อันนี้ยังไม่ใช่ทีมแบบ meta นะทุกคน เป็นทีมที่ผมแบบมา test เล่นๆเฉยๆนะครับ เดี๋ยวมาคอยดู damage นะฮะ อุ้ย skill damage ของพี่โอกันว่าเป็นยังไงบ้าง บึ๊บแรกๆก็จะ buff buff ก่อนเนาะ หมับ โดดตุ้มเจ็ดหมื่นหกครั้งนะครับสี่แสนสอง มาถึงก็เปิดเลยได้สี่แสนสองนะฮะ โอเค พี่บียังยืนนิ่งๆหล่อๆได้อยู่เนาะ พี่บีผมนี่ใช้ skill สองเองเป็นปะเนี่ย อืม อันนี้แอบหวั่นใจนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมกลัวไฟมันจะไม่พอมากเลย อุ้ยเปิดเขตเรียบร้อยนะครับ เห็นปะ ไอ้ damage ที่มันแบบ สวนกลับอะเคาน์เตอร์กลับของพี่บีก็ใช้ได้อยู่นะ เอาจริง ถือว่า damage ก็ไม่ได้แย่นะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ฉากเมื่อกี้ ไม่เห็น damage เลยทุกคน แต่ตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งล้านแล้ว <laughs> ใครมีทีม meta แบบว่าเจ๋งๆแนะนำนี่ก็ สามารถมาคอมเมนต์แนะนำได้นะทุกคน เพราะว่าอันนี้เป็นแค่ทดลองนะครับ อืม อันนี้คือที่ให้ดูเนี่ย คือให้ดูตรงตัวเลข damage เฉยๆนะ อืม จื๊บ เห็นปะแมงมุมตีทีก็สวนกลับสวนกลับนะครับ แก้ทางได้สบายมากเลย สนุกนะทุกคน ผมชอบมากเลยคู่นี้ ตัวหนึ่งหมู่ตัวหนึ่งเดี่ยวนะครับ อ้าว พี่ พี่โอไม่มีไฟนะ อย่างแย่เลยทุกคน มียัง ใช้ skill อืม เมื่อกี้ทำอะไรไม่รู้นะทุกคน เฮ้ยใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ไฟพอไหม ยา นั่นไง ผมว่าละ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ตุ้ม damage มาดูกันนะครับว่าจะขนาดไหน เอ้า ทุกคนฮิตสุดท้าย ไม่ถึงมือ <laughs> damage หายไปพวบๆเลยทุกคนอย่าหาทำนะครับ โอเคนะครับ ใครมีทีมเจ๋งๆแนะนำก็มาแนะนำผมได้นะครับ ผมไม่ไหวกับคะแนนแล้วตอนนี้ แต่ว่า ใดๆก็ตามก็คือแค่จะให้ดู damage ของพี่โอเฉยแต่ว่ามันเร็วนะ รู้สึกว่ามอนเวลน้อยเนาะ ก็เลยตีจบเร็วมากเลย ปกติต้องแบบสักสามร้อยสี่ร้อยล้านอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน เดี๋ยวไว้จะมาลองอะไรใหม่ๆทุกคนดูนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย